อัลฮัมดุลิลลาฮินัสตะอีนุฮู วะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินา วะมินซัยยิอาติอามาลินา มะยะฮดิลลาฮิฟะลามุซิลละละฮ์ วะมัยยุดลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์ วะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดูอันนะนบียะนามุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิ วะซัลลิมตัสลีมันกะซีรออัมมาบะดุ ฟะยาอัยยูฮันนาส อิตตะกุลลอฮ์ ฮะกัตุกอติวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมุน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม มาอัลลัมนาฮุชิอรวะมายับบะกีละฮูอินฮุวะอิลลาซิกรุน วะกุรอานุนมุบีน ลิยุนซิรมันกานะฮัยยันวะยะฮิกันกอลุอะลัลกาฟิรีน ศอดะกัลลอฮุวะรอซูลุฮุ ท่านพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย ก็ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ นะวันนี้เนี่ยภาพรวมก็คืออากาศดี อากาศดีก็หมายความว่า เป็นความเมตตานะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฤดูกาลเนี่ย พี่น้องสังเกตไหมว่ามันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกำหนดที่อัลลอฮฺได้ทรงกำหนดเอาไว้ นั่นก็คือจากฤดูหนาวแล้วก็เป็นฤดูแล้ง แล้วก็เป็นฤดูฝนหมดฤดูฝนก็มาเป็นฤดูหนาวแล้วก็เป็นฤดูแล้ง มันก็จะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ ไอ้แต่ที่ไม่เปลี่ยนก็คือเรา เรานี่การอีหม่านที่เรามีต่ออัลลอฮ์ต่อรอซูล นั่นหมายความว่า สถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปยังไงก็ตามก็ตามทีเถอะ แต่เราน่ะอยู่เท่าเดิม ร่างกายเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปีนี้อาจจะเนี่ยปีใหม่อาจจะแก่กว่าปีที่แล้วไปหนึ่งปี แต่ว่าการอีหม่านของเราอยู่เท่าเดิมมีแต่เพิ่ม อันนี้ถ้าหาก ที่พวกเราปรารถนา และโดยเฉพาะ ในเรื่องของศาสนา ที่เรานั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรายึดกุรอานแล้วก็ซุนนะห์ จะกี่ปีพศจะเปลี่ยน หรือว่าฤดูกาลจะเปลี่ยนแต่เราน่ะอยู่เท่าเดิม ในอัลกุรอานอัลลอฮ์บอกว่ามาอัลลัมนาฮู คนในสมัยอาหรับเนี่ยบอกนบีเนี่ย สอนกวี ว่ามาอัลลัมนาฮูเราไม่ได้สอนกวี คืออัลลอฮ์ประทานกุรอานลงมาให้แก่นบีแล้วมาอ่านให้ชาวอาหรับฟัง พวกอาหรับมีความเข้าใจว่านี่มันกวีนี่ นี่มันกวีนิพนธ์เป็นโครงกรว่ามาอัลลัมนูเราไม่ได้สอนกวีแก่เขา คือหมายถึงนบีมุฮัมมัด แต่ที่อัลลอฮ์สอนให้นบีมุฮัมมัดเนี่ยก็คือเรื่องของอัลกุรอาน แต่อาหรับน่ะเข้าใจอย่างนั้น นั่นแสดงว่าคนเถื่อนๆเนี่ยเขาเข้าใจว่ากุรอานเนี่ยเป็นกวี กุรอานเนี่ยเป็นโครงกลอน ว่ามาอัลลัมนะฮูเราไม่ได้สอน อัลลอฮ์บอกเราไม่ได้สอนกวีแก่เขามุฮัมมัดแล้วก็อะไรว่าเชียรแล้วก็ไม่เหมาะสม นะไม่เหมาะสมแก่เขาที่จะเป็นกวี นะว่ามาอัลลัมนาฮูยัมบากีว่ามา ว่าอัลลัมนาฮูเชียรว่ามายัมบากี นะแล้วก็ไม่เหมาะสมแก่เขาที่จะเป็นกวี นั่นหมายความว่าดูทรงนบีแล้วเนี่ย ไม่น่าจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของโครงกวีเพราะว่านบีไม่ได้เรียน นะไม่ได้เรียนแล้วจะรู้ได้ไงอันนี้เป็นกวีใช่ไหม เพราะนบีเนี่ยเขียนก็ไม่ได้ อ่านยังไม่ออกอีก ตอนนี้ถ้าหากว่านบีเนี่ยเขียนได้และอ่านออกรับวะฮีมา พวกอาหรับก็จะต้องบอกว่าอาหรับที่เป็นมุสลิมบอกจะเติม ใช่ไหมตอนนี้คนที่เรียนไม่ได้อ่านไม่ออกรับมาแค่ไหนก็ส่วนมากจะพูดแค่นั้นไม่รู้และไม่ชี้ไม่เหมือนสมัยนี้ไม่รู้แต่ชอบชี้ ใช่ไหมบอกว่าอินฮุวะอิลลาซิกรุน ได้กว่าเหมือนกัน คัมภีร์เนี่ยไม่ใช่อื่นใดเลย อินฮุวะอิลลาอินฮุวะ ไม่ใช่อื่นใด อิลลาซิกรุนนอกจากเป็นอะไร เป็นอะไรกุรอานเป็นอะไร เป็นข้อตักเตือน กุรอานที่อัลลอฮ์ลงมาให้เนี่ยเป็นข้อตักเตือน ให้เอามาเตือน มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะ ลงมาให้มาเป็นข้อตักเตือน ว่ากุรอานุน และเป็นคัมภีร์ที่อะไรมูบีนมูบีนุน เป็นคัมภีร์ที่ชัดเจน ชัดเจนมีไหมกุรอานอายะไหนที่ที่ที่มันอ่านแล้วมันไม่ค่อยจะชัดเจนแล้วเราก็ไม่ค่อยเข้าใจมีไหม ถึงจะมีอายะไหนที่มันเป็นเอ่อมีทั้งมุกกะมัตและก็มุตตชาบิฮัต มันก็มีนักวิชาการที่เขาอธิบายไว้อย่างชัดเจนแล้ว เพราะฉะนั้นมุชริกีนเนี่ย เขาเข้าใจว่ากุรอาน เป็นกวีเป็นนิพนธ์เป็นกวีนิพนธ์หรือว่าเป็นโครงกลนะ คนสมัยนั้นเขาเข้าใจอย่างนั้นคนที่ไม่เชื่อนะนะ อัลลอฮ์ได้ทรงตอบโต้ว่ากุรอานน่ะเป็นข้อตักเตือน ที่มาจากไหนมาจากอัลลอฮ์ ของที่มาจากอัลลอฮ์เนี่ยถ้าเรายังไม่มั่นใจเราจะไม่มั่นใจของที่มาจากใครได้ หรือไปมั่นใจ ของที่มาจากคนอื่นถ้าคนอื่นพูดแล้วเรามั่นใจจะอัลลอฮ์เตือนมาเราบอกไม่ค่อยมั่นใจนะ เป็นงั้นแบบเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเป็นข้อตักเตือนจากอัลลอฮ์แก่บ่าวของพระองค์ อัลลอฮ์บอกอย่างนั้นยืนยันในความชัดเจนเป็นข้อตักเตือน ที่ นบีรับมาจากอัลลอฮ์ ใช่ไหม เราก็อีหม่านตรงนั้นลิยุนซิรอมังกานะฮัยยัน ลงมาทำไมกุรอาน อัลลอฮ์ให้มาทำไม เอามาตักเตือนคนที่ไม่อะไร มังกานะฮัยยัน มาตักเตือนคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยอย่างพวกเราที่เล่นไปไหนมาไหนได้ที่ยัง นึกอยากจะไปตรงไหนก็ไปได้ เอามาเตือนคนพวกนี้ ขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ วายาฮิกอลกอลูอะลัลกาฟิรละเพื่อตักเตือนการตักเตือนนั้นเป็นหลักฐานยืนยันแก่บรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาเพราะอัลกุรอานเนี่ย ถูกอะไรถูกประทานลงมาเนี่ยเพื่อเตือนผู้ที่มีผู้ที่มีสติ เตือนผู้ที่มีสตินะ แล้วก็ใคร่ครวญ เพราะที่เอามาเตือนผู้มีสติแล้วก็คนที่ใคร่ครวญเป็นเนี่ยเพราะอะไร มันสมองอัลลอฮ์ก็ให้มาเท่ากัน หูก็สองข้างเท่ากันตาก็สองข้างเท่ากัน ไอ้ทำไมไม่ไม่ลองลองลองอะไรอัฟฟาลาตะกุทำไมไม่ใช้ปัญญาเราบอกทำไมไม่ใคร่ครวญกันดูละมั่งล่ะ เพราะ ทรัพยากรที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยเต็มมันสมองนี่เต็ม ใช่ไหมหูได้ยินสองข้างชัดเจนตาก็แจ๋วเลยสองข้าง มือก็สองข้างเท้าก็สองข้างก็สองข้างเหมือนกันเลย ลองลองใคร่ครวญดูสิคือบรรดามุสลิมพวกเขาได้รับประโยชน์ จากอัลกุรอาน ได้รับไหม เราเป็นมุสลิมเนี่ย ทำได้รับประโยชน์ได้รับสิ เพราะมาจากอัลลอฮ์อ่านหนึ่งนะตัวหนึ่งนะสิบใช่ไหมสิบความดีใช่ป่ะ เรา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 เรียนกันมาแล้วแหละ สิบความดีอักษรหนึ่งนะอักษรสิบความดีแล้วก็เป็นหลักฐานลงโทษกับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา ไอ้ตรงนี้ด่า ใช่ไหม มุสลิมได้ประโยชน์และเป็นหลักฐานที่จะเอาโทษกับคนที่ไม่เชื่อ ถ้าท่านอีมานต่ออัลลอฮ์และรอซูลได้รับประโยชน์แต่ถ้าปฏิเสธปั๊บอัลลอฮ์จะลงโทษนี่ไงบอกอัลลอฮ์ให้มาแล้ว บอกมาแล้วชี้แจงมาแล้วไอ้สามแสนกว่าตัวที่มันสลับกันไปก็สลับกันมาอยู่ในกุรอานเนี่ย หกพันหกร้อยสี่สิบกว่าอายะเนี่ย แต่มันแปลกอยู่อย่างว่า ตาเนี่ยเราใช้ดูได้หมดแล้ว บนโลกเนี่ยเราสามารถจะมองได้ และก็เข้าใจได้ไม่เป็นต้นไม้ลำธารทะเลดูได้เวียดนามสร้าง อะไรเวียดนามถมทะเลทำถนน ไม่น่าจะทำได้แต่ก็ทำได้ อัลลอฮ์ให้สติปัญญามาถมทะเลทำถนนเลย ปิดหน้าน้ำเขมรเลย นี่ดู ใช่ไหม ลองดูดิ เราเนี่ยดูได้หมดเลยแล้วพิจารณาได้หลายสิ่งได้อย่างเห็นแล้วเข้าใจไอ้นี่มันเป็นยังไงแต่ว่าตาเนี่ยเราไม่เคยใช้ดูกุรอานเลย มันจะเป็นยังไงวันกิยามะฮ์ไม่เคยใช้มองเลยไม่เคยจะพิจารณาเลยว่ากุรอานเนี่ยอัลลอฮ์สั่งยังไงในกุรอานเนี่ยเพราะว่าในกุรอานมีทั้งอะไร ฮุกกลมศาสนา ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเป็นดุอาใช่ไหมร็อบบานาตินาฟิดเยอะแยะดุอาเนี่ย แต่บอกว่าในกุรอานเนี่ย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นประวัติศาสตร์ ใช่ป่ะเป็นประวัติศาสตร์อัลลอฮ์ได้เล่าเรื่องราวของคนในสมัยก่อน นะที่เขาเชื่ออัลลอฮ์และรอซูลแล้วประสบความสำเร็จและคนที่ปฏิเสธนั้น จะประสบกับความหมายอย่างไรอย่างไรเนี่ยเราบอกไว้หมดเลยละเอียดมาก นะเพราะฉะนั้น เราเนี่ยนะ ต้องอีหม่านให้จริง ใช่ไหม เราต้องอีหม่านให้จริงเมื่อเราอีหม่านต่ออัลลอฮ์และรอซูลจริงล่ะเราต้องอัญเชิญอัลกุรอานทั้งหมดเนี่ย อัญเชิญมาทำไม เอามาเป็นธรรมนูญชีวิต กุรอานทั้งหมดเนี่ย เราต้องอัญเชิญมาเป็นธรรมนูญชีวิตเอามาเป็นแบบ อย่างเอามาเป็นแผนแม่บทในการพัฒนาชีวิต และก็สังคมให้เกิดศักยภาพที่มันเป็นรูปธรรมขึ้นมา วันนี้เรายอมรับไหมว่าในสังคมเราอะชิริกยังมี ยอมรับทุกใครก็ยอมรับว่าในสังคมเราชิริกยังมี บิดายังมีไหม ในสังคมเราบิดายังมีไหม มีไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่าในสังคมที่เราอยู่เนี่ยชิริกไม่มี บิดาก็ไม่มี น้ำใบกระท่อมก็ไม่มี ใครกล้ายืนยันมึงอะ ยาเสพติดก็ไม่มีหาทำยาไม่ได้เป็นไปได้ไหม หมู่บ้านไหนอะหมู่เกมไหนอิหม่ามคนไหนกล้ารับรองอ่ะ ผมเห็นเวลาไปสัมมนาเนี่ยนั่งกันหน้าแล้วหน่อยเดียวเลย เพราะฉะนั้นในสังคมเนี่ยนะ มันมีทุกอย่างการพนันก็มีวันนี้เนี่ย ที่เราแก้ไขปัญหาสังคม ไม่ได้มุเกมเราไม่ได้เพราะอะไร เราอัญเชิญอัลกุรอานแค่เอามาเปิดงานแล้วก็จบ ใช่ปะล่ะ เราไม่ได้อัญเชิญกุรอานมาเป็นธรรมนูญชีวิตในการในการอะไร ในการพัฒนาชีวิตเราเป็นแผนแม่บทในการที่เราจะดำเนินชีวิตเนี่ย เราแค่อัญเชิญกุรอานมาเปิดงานแล้วจบ จริงไหมอย่างเงี้ย เราก็ปฏิเสธไม่ได้ก็จริงนะสิ กุรอานเอาแค่มาอัญเชิญมาเปิดงานแล้วพอแค่นั้นปิดจบ แม้แต่ในอันฟาติฮะห์เนี่ยอียากะนะบุดุวะอียากะนะตะอินเวลาเปิดงานมีใครกล้าอ่านไหมแปลไหมให้คนที่เขาไม่รู้มาฟังมา มีไหมไม่มี อิดินะซิรอตัลมุสตะกีม ไม่เคยแปล ไม่เคยให้ความหมายเลย วันนี้ไงสังคมเรามันจึงเป็นอย่างนี้ คนรู้อ่ะเก็บความรู้ไว้ไม่ยอมบอกคนข้างล่าง คนข้างล่างก็ไม่รู้ ไม่เข้าเข้าใจอาจารย์มาแต่ไม่มาฟังอีก แล้วเมื่อไรล่ะเราจึงจะเข้าทางตรงได้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผู้ใดเราฟาซักกิดอินนาซิกรอตัมฟะอุนมุมินจงเตือนเถิดพี่น้องเพราะการเตือนให้ประโยชน์กับมุมิน ให้ประโยชน์กับมุมิน เพราะฉะนั้นกุรอานเนี่ยคนที่จะได้ประโยชน์ต้องเป็นคนที่เป็นมุมินเท่านั้น คนที่ไม่ใช่เป็นมุมินจะได้รับประโยชน์ไหมล่ะกุรอานก็ฟังกันไป เออเพราะดีว่ะเอออ่านก็ดีเหมือนกันถูกหลักรัชวิทย์เอ่อฮุกกมห้าอะไรเนี่ยก็ถูกแต่ความหมายอ่ะเราไม่เคยล้วงเข้าไปไปลึกไปรู้เลยไง ว่าอัลลอฮ์สั่งยังไงล่ะอายะนี้ เวลานบีสอนศาสนาเนี่ย เห็นภาพ อายะเนี่ย ท่านนบีบอกว่าอันนะฮาซาซิรอติมุสตะกิฟัตตะบิอูฮู ท่านนบีบอกแท้จริงนี่คือทาง แท้จริงนี่เราบอกนี่แท้จริงนี่คือทางของข้า มุสตะกีมา เที่ยงตรง เราบอก ทางของข้าที่เที่ยงตรง ฟัตตะบิอูฮูสู่เจ้าทั้งหลายจงดำเนินตามทางนี้ว่าทางอะไรล่ะก็คืออัลกุรอานที่เราอ่านเนี่ยคือทางเนี่ยสำคัญสุด เราไปตามทางนี้ วะลาตัตตะบิอุสซุบุละ แล้วก็สู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยนะอย่าได้ตาม หนอย่าดำเนินตามทาง อันหลากหลาย นักวิชาการอธิบายอย่างนี้ ทางที่หลากหลายเนี่ย ทางที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง อุตริขึ้นมาเองอันนี้ให้ระวังให้มาก อันนักวิชาการอธิบายไว้ มิฉะนั้น มันจะทำให้สู่เจ้าแยกออกไปจากทางของพระองค์ นั่นแหละที่พระองค์ทรงสั่งเสียสู่เจ้าทั้งหลายว่าเพื่ออะไร วัตฟัรรกบิกุบานซบีลีระวังนะมันจะออกจากนอกทางเพื่อว่าสู่เจ้าจะได้ยำเกรง นี่คือคำสั่งนบีเนี่ยเวลาสอนศาสนาท่านยาบิดอิบนุอาบาสท่านบอกเวลาท่านสอนศาสนานั้นจะขีดเลย ท่านนั่งอยู่เนี่ยนะจะเอาไม้ขีดเลยบนทรายนะให้ทุกคนได้เห็นเลยนี่คือทางของเรา และขีดไปขวาสองทางและซ้ายสองทาง อย่าไปนะไอ้สองทางข้างขวาและข้างซ้ายเนี่ยเพราะมันมีชัยฏอน เห็นไหมเวลานบีสอนศาสนาเราเข้าใจง่ายเพราะเห็นภาพ และก็สามารถสัมผัสจริงได้ แต่ถามว่าคนสมัยนี้เวลาสอนศาสนาบางทีก็ฟังกลับไม่รู้ว่าพูดอะไรกลับไปบ้านแล้วไม่รู้อาจารย์พูดอะไรวะ มันเป็นไปได้ไง มันเป็นไปได้ไง เพราะฉะนั้น ท่านรอซูลเนี่ยนะ เวลาสอนศาสนาและก็ทางของชัยฏอนเนี่ยให้เห็นกันชัดๆเลย รอซูลไม่มีต่อไอ้ต่อนะโปร อะไรก็ โปรเทคเตอร์ใช่ไหมตอนรอซูลไม่มีใช้ขีดเอาเลยทางของเราเนี่ยอย่างนี้ไอ้ซ้ายขวาเนี่ยมันมีชัยฏอนประจำอยู่อยากไปเพราะว่าเป็นทางที่มนุษย์เนี่ยเขาอุตริกันขึ้นมา ถามว่าถ้าสอนอย่างรอซูลเนี่ยใครมั่งที่ไม่เข้าใจ ถ้าคนที่ไม่เข้าใจมันก็เถื่อนเกินไปแล้ว ใช่ไหม อัลลอฮ์บอกว่าเราชาอัลลอฮ์ยะอะลากุมอุมมะตะวาฮิดะตัน และถ้าหากว่าอัลลอฮ์ทรงประสงค์พระองค์จะทรงทำให้พวกเจ้านั้นเป็นอะไร อุมมะตันวาฮิดะ เป็นประชาชาติเดียวกันหมดเลยเป็นผู้ที่ดำเนินตามทางของอัลลอฮ์ทางเดียวกันแล้วก็ไม่แตกแยกนั่นก็หมายความว่าถ้าเราประสงค์ทุกคนยึดอัลกุรอานซุนนะห์แล้วก็เรียนกุรอานซุนนะห์เหมือนกันหมดเนี่ยจะมีการแตกแยกไหม ถ้าอัลลอฮ์ให้ ให้เป็นประชาชาติเดียวกันและอัลลอฮ์ทรงกำหนด มาอย่างนี้ทุกคนเป็นประชาชาติเดียวกันหมดเลยแต่ไม่ใช่อย่างนั้นวะลากินนะยูซิลละมยะชา แต่พระองค์ทรงประสงค์ให้ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์นั้นหลงทางก็หมายความว่า เลือกเอง ก็ให้มาแล้วนะอุปกรณ์ก็ครบเนี่ยให้เลือกเอง เลือกเองเลือกเอาเลยตามใจ ตามใจชอบไม่บังคับอันนี้ไง พออัลลอฮ์ให้เลือกเอง มันก็เกิดการขัดแย้ง อีกคนหนึ่งเห็นอย่างนี้อีกคนหนึ่งเห็นอย่างนี้ใช่ไหม วะลากินนะยูดิลุมัยยะชาวะยะฮดีมัยยะชา และทรงชี้แนะทางแก่ที่พระองค์ทรงประสงค์ ใช่ไหม นั่นก็หมายความว่า เราเนี่ยเลือกเอง ถ้าอยากได้ ทางฮิดายะห์ก็ตามอัลลอฮ์ตามรอซูล ถ้าไม่อยากได้ก็ตามคนอื่นไปก็ก็ไม่ได้ว่ากันใช่ไหมและอัลลอฮ์ก็บอกว่าแน่นอนพวกเจ้าจะถูกสอบสวนถึงสิ่งที่พวกเจ้าได้กระทำไว้ วะลาตุสอาลุนะอัมมา ตะมาลูน ไม่ต้องกลัว ทุกเม็ด แม้แต่เท่าละอองธุลีที่บินอยู่ในอากาศ อัลลอฮ์ใจเห็นหมดเลย เห็นหมดเลย วันนี้การกระทำของเราแต่ละชิ้นแต่ละอันระวังด้วยนะ เพราะฉะนั้น ด้วยฮิกมะห์ของพระองค์ทรงปล่อยให้มนุษย์ได้เลือกทางกันเอง ฝ่ายหนึ่งมีความสุขอีกฝ่ายหนึ่งมีความทุกข์อีกฝ่ายหนึ่งได้รับ ความยุติธรรมนะ ก็ก็คือคน หนึ่งเนี่ยหลงโดยความยุติธรรมโดยตัวของเขาเอง และก็อีกคนหนึ่งเขาได้รับฮิดายะห์เพราะความโปรดปรานของอัลลอฮ์ นั่นหมายความว่า อัลลอฮ์ไม่ได้บังคับ ไอ้เรื่องเลือกเนี่ยนะ พี่น้องก็เลือกเอากันละกัน นะลายุมินุฮาดุกุมฮัตตาอากูนะฮับบะอิลัยฮิ คนหนึ่งคนใดจะไม่ศรัทธาจนกว่าฉันจะเป็นที่รักยิ่งของเขายิ่งกว่าลูกของเขายิ่งกว่าพ่อแม่และแก่มนุษย์ทั้งหลายวันนี้ถามว่าติดอะไร วันนี้ติดมันมันติดอะไรบางคนบอกว่า จะต้องถามลูกฉันก่อน ไอ้ฉันเนี่ยส่งลูกฉันไปเรียนมาลูกฉันว่าไงก็ว่างั้น มันก็ไม่ถึงนบีไง บางคนบอกว่า เดี๋ยวต้องถามย่อก่อนแหละ ว่าย่อฉันเนี่ยจะว่ายังไงมะฉันเนี่ยจะว่ายังไง พอไปหยุดแค่นี้มันก็ไม่ถึงนบีแล้ว แล้วก็มนุษย์ทั้งหลายโอ้โห เอ้ยฉันจะมาที่เนี่ยนะ เดี๋ยวตัวอิหมัมว่าว่ะ ผมผมไม่มาเนี่ยมันก็ติดอยู่ตรงนี้มันติดที่ลูกมั่งติดที่พ่อแม่มั่งติดที่มนุษย์ทั้งหลาย มันก็มาไม่ถึง อัลลอฮ์และรอซูล มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ใช่ไหมสังคมเรามันก็เป็นอย่างนี้ เพราะนั้นเราบอกว่าฟันเยามาลาตุซละมุนับสุนไซอันวะลาตุจซะอิลามากุนตุมตะมาลุนในวันนั้นน่ะไม่มีชีวิตใดหรือผู้ใดจะถูกอยุติธรรมแต่ประการใด และพวกเจ้าจะได้รับการตอบแทน จะได้รับการตอบแทนอะไรอิลลามากุนตุมตะมาลูนนอกจากสิ่งที่พวกเขาได้ปฏิบัติไว้ นั่นก็หมายความว่าวันนี้เนี่ย ตอนเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เราปฏิบัติอะไรไว้ ถ้าเราปฏิบัติความดี เมื่อ ไปวันกิยามะฮ์ข้างหน้า เราก็ไปรับความดีที่เราปฏิบัติไว้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีใครมาตัดทอนเราได้ แต่ถ้าหากว่าเราทำงานที่ไม่ดีไว้ เราก็ต้องไปรับชะตากรรมเอากันแล้วกันในวันข้างหน้า ก็ได้รับผลตอบแทนตามผลงานที่เราทำไว้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นท้ายตรงนี้ก็ขอฝากฝังตัวผมเอง แล้วก็บรรดาพี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลายที่มาร่วมกันละหมาดในวันนี้ก็คือว่า ขอให้ท่านทั้งหลายและก็ตัวผมและก็ท่านยึดมั่น ในอัลกุรอาน ยึดมั่น ในสุนนะห์ของท่านรอซูล เพราะ สิ่งนี้เท่านั้น ที่จะทำให้เรานั้นปลอดภัยทั้ง ดุนยาและก็อาคิเราะห์วะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุอินนะฮุวัลกอฟูรุรอฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ ฮัมดันกะซีรัน ฏอยยิบันมุบารักันฟีกะมายุฮิบบุร็อบนะวะยัรฎอ วะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดูอันนะนบียะนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิวะซัลลิมตัสลิมันกะซีรออัมมาบะดุ ฟะยาอัยยูฮันนาสอิตตะกุลลอฮ์ ฮะกอตุกอติวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมุน วะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอะวะลาตะฟัรรกูอินนะอะห์ซะนัลหะดีซิกิตาบุลลอฮ์วะคอยรุลฮัจญิฮัจญุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะชัรรุลอุมูริมุฮดะซาตุฮาวะกุลบิดอะตินฎอลาละฮ์วะอะลัยกุมบินญะมาอะฟะอินนะยะดัลลอฮิมันญะมาอะวะมันซะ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 ฟินนาร์ อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะรฎัลลอฮุอันิลอาราบะติลคุลฟาอิรอชิดีนวะอันอาลีวะอัศฮาบิอัจมัอินวะตาบีนวะตาบีนบิอัชชานะอิลายอมิดดีนวะอานุบิวะฟิกะวะยาชาริกะยาอัรฮัมรรอฮิมีน อัลลอฮุมะอิดันอิสลามวัลมุสลิมีนวะดิลละชิรกวัลมุชริกีนวะดัมิดอัดาอัดดินวะจันฮาดันบามินัลมุตตะบีนวะชาอิรบิลาลิมุสลิมีน ยาร็อบบะนาร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะ วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตะวะกินาอะซาบันนาร์ อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซาน วะอีตาอิซิลกุรบะวะยันฮานะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูน วะอูฟูบิอะฮดิลลาฮิอิซาฮะรตุมวะลาตันกุดุลอิมานบะดะตักดีริฮาวะกอรยันตุมุลลอฮุอะลัยกุมกะฟีลาอินนัลลอฮะยะลุมาตะฟะลูน ฟัซกุรุลลอฮะละซียัซกุรกุมวัซกุรูฮุอะลานิอามิยิซุกุมวัลลอฮุยะลุมาตัซิฟูนวะอะกีมุศศอลาฮ์วะลาซิกรุลลอฮิอักบัร